สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปหาหมออีกแล้วทำไมช่วงนี้คือไปหาหมอบ่อยจังคะอ่าเราจะไปหาหมอฟันยี่ก็คือไปทุกๆหกเดือนนะคะ ทุกๆครึ่งปีใช่ไหมคะ
ใช่หกทุกหกเดือนก็ต้องไปทำความสะอาดเช็ค
อยู่แล้วเป็นประจำนัดตรวจ แต่ว่าวันนี้เราจะไปปรึกษาหมอเรื่อง เรื่องจัดฟันค่ะ เย้คือเพื่อนเด็กจิ๋วนะคะ หลายๆ คนก็จัดฟันไปแล้วมีเพื่อนที่โรงเรียนปัจจุบันก็จัดแล้วก็คนที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือนิต้ากับครับค่ะก็คือครับนะคะ จัดแบบว่าเออจัดแค่ฟันบนใช่ไหมคะนิตาก็เหมือนกัน
ฟันล่างเอ๊ะ ฟันบน
เออนิตา
บนเหรอ
นิตากับครับคือจัดแค่ฟันบนปกติเวลาจัดเนี่ยจะจัดทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าคือยังไง
นี่ตาไม่ได้จัดทั้งบนทั้งล่างเหรอ
ไม่นะคะ
เอ๊ะจับ
เหมือนนิตาบอกว่าจัดแค่ข้างบนค่ะอ่ะพอนิตาจัดเนี่ยก็คือนิตาเนี่ยตอนแรกฟันเขาจะแบบว่าเกไปเกมาอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหพอจัดแล้วเนี่ยฟันจะสวยมากแบบว่าเริ่มเข้ารูปรูปแล้วอะไรเงี้ยเหมือนฟันคนปกติ
มันเริ่มเข้าเหรอ มันเริ่ม
ซึ่งฟันเด็กจิ๋วเนี่ยเคยคราวที่แล้วที่ไปเนี่ยถามหมอแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าเออคือถ้าอยากให้ฟันสวยๆก็จัดได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าอย่างฟันเด็กจิ๋วมันไม่ได้แบบว่าแบบแบบว่าเกย์ขนาดนั้นนะคะ มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องจัด แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้สวยๆก็จัด ซึ่งแคมุนบอกว่าเราให้โตก่อนแล้วค่อยจัด เพราะว่าตอนนี้หนูยังไม่มีความรับผิดชอบเดี๋ยวไม่ดูแลอะไรอย่างนี้ป้าคิดว่าไงคะ
เห็นด้วยค่ะ
อ้าว
แล้วตัวหนูอยากจัดไหมคะ
หนูอะยังไงก็ได้จัดเลยก็ได้ไม่จัดเลยก็ได้คือตอนแรกอะ
หนูไม่กลัวเจ็บหรอเพื่อนๆบ่น
คือใช่ตอนแรกอะอยากจัดมากเลย แต่ว่าเพื่อนบอกว่าเจ็บมากเจ็บมากที่ต้องไปดึงทุกเดือนนะคะ แล้วหนูก็เลยคิดว่าเออหนูไม่มีความอดทนเดี๋ยวทำไปแล้วต้องแบบไปรื้ออะไรอย่างนี้ หนูก็เลยว่าเดี๋ยวปรึกษาหมอดูก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหมอบอกจัดได้ก็อาจจะจัดเลยก็แล้วกันค่ะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าจัดไปเลยตั้งแต่เด็กๆ เกี่ยวไหมคะ เพราะว่าแบบว่า
มันต้องเกี่ยวอยู่แล้วพอจัดมันจะมีเหล็กมาเกี่ยวกับฟันเอาไว้
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กเกี่ยวอย่างนั้น หนูหมายถึงว่าแบบว่า ไม่รู้ว่าตอนเด็กๆมันจะเจ็บน้อยกว่าตอนโตหรือเปล่าคะ
ไม่หรอก
มันมันขึ้นอยู่กับความอดทนนั่นแหละว่า
หนูมีความอดทนหนูแข็งแกร่งมาก
ความอดทนกับความงองแงและความรับผิดชอบ
ถ้าโตขึ้นน่ะ มันก็จะเหมือนกับหน้าจะเข้ารูปเข้ารอยกว่าเดิมด้วยเหมือนกับว่าบางที
เข้ารูปเข้ารอย
ยังไม่โตเต็มที่อ่ะพวกกรามขากรรไกรมันยังไม่ไม่เซ็ตมันยังไม่ settle ใช่ไหมบางทีมันอาจจะแบบ
ดัดเออ
เอ่อเออมันอาจจะมีการขยับในอนาคตแต่ถ้าโตแล้วพอหน้ามันได้ที่แล้ว มันก็เหมือนได้จัดทีเดียวอะไรแบบนี้ไง
อ๋อตอนนี้หน้าจิ๋วยังเละๆยังไม่ได้ที่อยู่
ไม่ใช่
เฮ้ยป้า
โอ้ยอ่างั้นเดี๋ยวไปถาม
งั้นเดี๋ยวลองถามหมอดูค่ะ เพราะว่าฟันแท้หนูขึู้
ให้คุณหมอด
นครบแล้ว
ใช่ฟันแท้ขึ้นครบแล้วก็ให้คุณหมอเนี่ยไปเช็คดูว่าอ่าสมควรเป็นยังไงให้คุณหมอแนะนำละกันนะคะ เราก็จะไปที่เดิมคือ Dent Please ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ Dent Please แล้ว เมื่อกี้เข้ามาปุ๊บก็ไปหาคุณหมอเก๋ก่อน คุณหมอเก๋เป็นเจ้าของก็คือเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องการจัดฟัน ก็ให้ดูฟันน้องพิมพ์ว่าเออมันควรจะต้องจัดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จัดไหมคะเด็กจิ๋ว
ยังคือแม่ <laughs> คือแม่ก็ยัง
ไม่หมอบอกว่าให้จัดเลยก็ได้ แต่ว่าหมอแม่บอกว่ายังไม่อยากให้จัดให้จัดตอนมปลาย
คือถามหมอว่ามันรอได้ไหมหมอบอกได้เพราะฟันน้องพิมพ์มันไม่ได้มีความผิดปกติอะไรที่ต้องรีบจัด ก็คือว่าเดี๋ยวสักปปลายก็ได้ เพราะว่าแม่กลัวอย่างเดียวคือเขาอะทำความสะอาดฟันไม่ดีพอแล้วมันจะผุหมอบอกว่าจริง เพราะขนาดคนที่มาจัดบางทีอยู่มหาลัยแล้วเป็นวัยรุ่นแล้วอะยังแบบดูแลฟันไม่ดีอะต้องรื้อเหล็กออกหมดปากแล้วอุดฟันก่อน
โอ้ no
ผุเพียบเลย เพราะว่าทำความสะอาดไม่ดีผุเพียบแล้วแบบค่าอุดแพงกว่าค่าจัดอีก
โอ้ no จริง
คืออุดเยอะมาก จริง หมอก็เลยบอกว่า แล้วเราดูดิอย่างแบบเพื่อนพิมพ์อย่างคะบางทีต้องแบบเออให้แม่ช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นแบบแรกๆมันยังแบบแล้วเด็กอ่ะมันยังทำความสะอาดฟันไม่ดีหมอบอกว่าไหนมาดูซิหมอก็ดูเนี่ยขนาดไม่มีเหล็กอ่ะยังแปรงที่ยังมีคราบพลักอยู่เลยแล้วหมอทำยังไงรู้ไหมหมอมียาอันนึงป้ายแล้วหนูจะเห็นว่าตรงไหนหนูแปรงไม่เกลี้ยงแล้วหมอก็เอาอันเนี้ยป้ายปากก็จะเป็นสีม่วงตรงไหนที่มีคราบพลักหรือหินปูนเนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงแล้วก็ให้ไปแปรงฟันถ้าแปรงเสร็จแล้วมาดูแล้วยังม่วงอยู่แปลว่าตรงนั้นนะแปรงไม่เกลี้ยงฉะนั้นหมอก็เลยบอกว่าในช่วงเนี้ยให้พิมพ์ฝึกแปรงว่าตรงไหนที่ไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรเป็นจุดอ่อนน่ะหมอก็เลยให้มาด้วย <laughs> หมอบอกเดี๋ยวแบ่งให้แล้วหมอก็แบ่งให้มาแล้วเดี๋ยวเอา cotton bud ตืดตืดตืดอย่างนี้
เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเร็วมากเลย
ได้ถอนไหมได้อุด
ไม่ตลกแล้วไม่มีผุเลยก็คือแบบว่า
ไม่มีผูเลยเหรอ
แก้ขูดหินปูนนิดนึงตรงข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็เคลือบฟลูออไรด์แบบทา แล้วก็แบบว่าทำฟลูออไรด์แบบเหนียวเหนียวแค่นี้จบแล้วค่ะ
ของแม่ก็ทำฟันเสร็จแล้ววันนี้ก็คือทำทั้งของน้องพริมและของแม่นะคะ ก็คือว่าที่เดนพลีสเนี่ยดีมากเลยอะ่ะเพราะว่าก็สถานที่แล้วก็ที่จอดรถสะดวกสบายนะ แล้วก็คุณหมอน่ารักมากมือเบา แม่ทำก็ไม่เจ็บเลย น้องพิมก็ทำไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ไม่เจ็บมันไม่มีอะไรให้ต้องเจ็บนะคะ
เออ ไม่มีอะไรให้ต้องเจ็บ
แต่ถ้าต้องผ่าฟันก็คงจะเจ็บ
อ๋อไม่ต้องไงก็คือไม่มีอะไรใครผุไอ้ผุผุไม่มีฟันใครผุนะ แล้วก็คลีนฟันทุกๆหกเดือน เพราะว่าคุณหมอบอกว่าคนที่เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่อย่างพี่เหมือนเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วหมอบอก ก็จะเริ่มมีหินปูนผิดอ่าจากน้ำลาย ซึ่งมันเป็นธรรมชาติ มันก็จะเกิดขึ้นทุกๆหกเดือน ฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรมาหาหมอเพื่อขูดหินปูนคลีนทำความสะอาดอะไรเช็คฟันเนี่ยทุกๆหกเดือนนะคะ ถือว่าไม่ฟันไม่ได้เป็นอะไรก็ควรจะมาเช็คนะอ่าโอเค แล้วก็อ่าถ้าเกิดใครสนใจก็มาทำที่เดนพลีสนะ